หลังจากดึงหน้าครบ 1 เดือนแล้วนะฮะสำคัญที่สุดเลยนะฮะช่างแต่งหน้าชมในเรื่องของผิว คือผิวแบบมันดีขึ้น แล้วก็รองพื้นทำให้หน้าแบบว่าเนียนนะฮะแล้วก็การถ่ายรูปเนี่ยฮะจริงๆถ่ายรูปเนี่ยมันต้องมี retouch เยอะแยะแต่ช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ retouch นะฮะแล้วก็มันสามารถที่แบบว่า 360 องศา สามารถหมุนได้หมดสำคัญที่สุดนะคนถามเรื่องของรอยแผลมากรอยแผลหาไม่เจอเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือน้องเคยบอกกับคุณหมอแล้วว่าเราอยากดึงหน้าแล้วแบบอยากหน้าคล้ายแบบน้องเจฟอะไรอย่างเงี้ยฮะอยากแบบว่ามีความใฝ่ฝันเพราะจริงๆปลื้มน้องมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้ก็เลยแบบมาถ่ายเป็นน้องเจฟอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่านะฮะก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ประทับใจคุณหมอสมบูรณ์มากๆเลยนะครับว่าคุณหมอสมบูรณ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือค่อนข้างจะเนียบละเอียดมากอะไรที่ไม่ดีคุณหมอไม่ยอมปล่อยเลยนะและสำคัญที่สุดเนี่ยคุณหมอให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะครับรู้สึกแบบมั่นใจครับมั่นใจในความที่เป็นคุณหมอสมบูรณ์ทำหน้าให้กับเรานะแล้วก็ด้วยเทคนิคของคุณหมอสมบูรณ์ที่แบบโอ้โหแบบเทคนิคของคุณหมอเลิศมากคือแบบดึงหน้าเนี่ยลึกจริงๆนะครับอันนี้ก็แบบถึงบอกเลยครับว่าใครก็ตามแต่นะที่แบบมีโอกาสได้มาดึงหน้ากับคุณหมอสมบูรณ์นั้นคุณโชคดีมากๆเลยนะฮะอยากให้ทุกคนได้แบบน็อตนะคะดีแบบน็อตนะฮะและคุณจะไม่ผิดหวังกับคุณหมอสมบูรณ์เลยครับ